สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคน ผู้ติดตามผู้รอคอยลาวพัฒนาเนาะ วันที่สิบแปดผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ยของปูก็ได้ตั้งแต่ เรียกวินเนาะพี่น้องเนาะเกตสาม เรียกที่ผ่านมาก็ออก แปดเก้าผลไปยุดลักไปอยู่ ทั้งหนาผลพี่น้องเอ้ยเต็มเต็มเลย ออกแปดเก้า หกสองเจ็ดสามไหมแปดเก้าอยู่ทั้งหนาผลเลขหกตัวทั้งหนาผลพี่น้อง พลาดหนามาอยู่ทั้งหลังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าพลาดเป้าเลย ก็ยังได้วินอยู่พี่น้องเนาะได้เลขตั้งหลักเลขเคียงอยู่ ได้เจ็ดสาม มื้อนี้ก็คือวันที่สิบเก้าเลยพี่น้อง มื้ออื่นก็เอาอีกแล้วพี่น้องมื้ออื่นเขาก็รวยแล้ว มื้ออื่นก็ได้แล้ว มื้อนี้ก็ ก่อนสิไปเบิ่ง ของวันที่ ยี่สิบกะเบิ่ง ย้อนหลังของวันที่สิบแปดก็นะพี่น้องเนาะ วันที่สิบแปด ลาวพัฒนาปู่ขุนก็จัดให้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ของดีๆเด่นๆแตกซ้อนกันสองรอบ รอบหมู่วันที่สิบแปดบ่แตกพี่น้องได้ตั้งแต่วิ่งหลุดนะพี่น้องเนาะ แปดเก้าก็เหยียบแตกพี่น้องอยู่หกลักหนา หกตัวหนานะพี่น้องเนาะแปดเก้าแปดเก้า หกสอง เจ็ดสาม อ่ะก่อนสิไปเบิ่ง ของวันที่ยี่สิบก็ เอาเลขเก่าให้เบิ่งสักก่อนนะพี่น้องเนาะเลขวันที่สิบแปดให้เบิ่งก่อน ลาวพัฒนาวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของวันพุธแต่พี่น้อง ของวันพุธ ของเมื่อวานมื้อนี้วันพฤหัสละมื้ออื่นกันได้รวยอีกเนาะพี่น้องเนาะ เลขกับเขาอยู่เสี้ยนเสี้ยนจับวินจับหยังก็ได้กันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเสี้ยนเลขวิน เลขตั้งหลักก็มีหนึ่งสามสี่ เจ็ดแปดเก้า จับคู่หนึ่งเก้าเก้าสาม เก้าสี่ เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าพี่น้อง เลขวิ่ง แปดเก้าแม่พี่น้อง ยกลักหนาพอดีอยู่หนาหมูเลย แปดกับเก้าอยู่หกโตหนา ถ้าเป็นทั้งเขตเดกันซุ่มจับทั้งหนาเป็นเลขล่างกะสิได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเฮ้าผลว่าผลเอาเลขสี่โต ผู้ลัง ลังทั้งลัง ลังภาคเก่าเลขหกโต เลข สามโตก็มี แปด เก้าแปดเก้าแปดเก้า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 แปดสี่ตัวก็มีสองเก้าแปดเก้าสองแปดเก้าเก้า สองเก้าเก้าแปด เลขวิ่งรูดพี่น้องแปดเก้า ยกข้างหน้าเลยหกตัว เปิดขึ้นมาแปดเก้า หกสองสามเจ็ด หลุดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้หลุดอยู่เอ้ยได้วินอยู่เนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสามเลขวิน เขาเลขวินพี่น้อง กับว่าถือกับว่าไปหมดดอกเนาะพี่น้องเนาะ บาทนี้ก็มาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อของวันที่ยี่สิบบาทนี่ สิเป็นจังได มาเบิ่งกันมาส้มมาเสียกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มกันไป ลาวพัฒนาปูบ่ค่อยหลุดค่อยนั่นไปดอก บ่เขานั่นก็เขาหลุดเขาวิ่นอยู่ ให้เห็นกันเป็นประจำอยู่เนาะพี่น้องเนาะเขาหลุดเขาวิ่นกันอยู่จังซี่ล่ะของปู ว่าถึงก็ไปหมดดอก ได้เบิ่งกันได้เฮ่ได้ฮ่ากันอยู่ เอาก่อนสิเขามาเบิ่งกัน เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้อง เอาไปวิ่นไปจัดกันก่อน เลขเคียงเลขตั้งหลักบนราง เลขวิ่นนั่นแหละพี่น้อง เสี้ยนวิ่นทั้งหลาย บ่ค่อยผิดพลาดดอกแต่เก่าว่า พวกเขาเจ้าวิ่น เลขตั้งหลักกะวิ่นกะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หกตัวพี่น้อง หกตัวหกหาง เลขวิน กำลังงามงามมาถึงเจ็ด เอาหกจากเขามาหกก็เลยเอาหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเจ็ดก็เอาเจ็ดที่เขาแปดว่าอยากเอามามันหลายเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่า เสี้ยนจับบินทั้งหลายแต่ว่าขันเอาเขาแปดตัวเก้าตัวมันกะ เขาหมดทั้งบนทั้งล่างละพี่น้องแต่คนทั้งสิว่ามันหลายเนาะ อันนี้ตัดเอามาตั้งแต่ตัวเด็ดๆมา ตัวสำรองเบาเขาเด็กเด็กวินเด็กเคียง คือว่าจังไดก็ตัดวินเขาเขาได้เลยนะแม่พี่น้อง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลี่ยงกันเลยเลี่ยงไงเลยพี่น้อง ว่าจังได จัดกันเลยเด้อไปหมักจังไดก็จัดขัดจังไดก็ผ่านไป เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่งบ่ฟ้าวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะอะไรมันหลุดหนามันหลงหนาลงหลังวิ่ง หก เก้า วิ่งหกวิ่งเก้า ลูด เลขปูบ่เกินหกตัวพี่น้องบ่เกินหกคู่อยู่หกคู่เจ็ดคู่อยู่ประมาณนี้แหละ บนล่างบ่หลายคู่เด้อบ่ปวดหัว ตามง่ายๆกลับได้ดีๆกลับได้ม่วนๆวิ่ง หกวิ่งเก้า ลูด จับคู่ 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 เจ็ด จับคู่ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วก็ แปดห้า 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 หกเก้า หกเก้า หกเก้าแปดสี่ แปดสี่ แปดสี่ สามตัวพี่น้อง สามตัว มีสามตัวสี่ตัวให้นำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัดให้เลยสามตัวสี่ตัว สี่หกเก้า สี่หก เก้า ห้าหกเก้า ห้าหก เก้า แปด หก เก้า สี่ตัวพี่น้องมานี่สี่ตัว เจ็ด สี่ สี่หก เจ็ดสี่หก หกเก้า เจ็ด ห้า ห้าหก เก้า เจ็ด แปด หก โอ้ย เจ็ดแปดหกเก้าโอ้ย <laughs> อย่ามัน เขียนเจ็ดอีกเออหกเก้าอ่าได้แล้วได้แล้ว ลงอยู่เลยเว้ยปูกระได ลงอยู่เรื่อยลงอยู่เรื่อย บ่ใส่เบอร์โทรดอกพี่น้องเบอร์โทรคนรู้จักหลายแล้วล่ะ ปู่ขุน ใส่เบอร์โทรหลายคนติดตามหน่อย อืมปู่ขุน เอาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เขามาเด้อวันนี้นี่สิได้กลมแล้วเด้อตัวได้เก่งตัวได้นั่นก็สิได้กลมแล้วสิได้ตัดสิได้กลมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิกลมสีนั่นสี นั่นก็ทบทวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนจังสิทบทวนอีกทีหนึ่ง ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขวินเลขเคียงบนราง มี สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า วิ่งลูดหกกับเก้า จับคู่ ห้าเก้า ขึ้นตำแหน่งร่อง เจ็ดห้าขึ้นตำแหน่งร่อง เจ็ดแปดขึ้นตำแหน่งร่อง แปดห้าขึ้นตำแหน่งร่อง หกเก้าขึ้นตำแหน่งเด่น ฟันล้าน แปดสี่ขึ้นตำแหน่งร่อง สี่หกเก้า ห้าหกเก้า แปดหกเก้า สี่ตัว เจ็ดสี่หกเก้า เจ็ดห้าหกเก้า เจ็ดแปดหกเก้า พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่าน จัดให้เราได้บานนี่ เบิ่งกันคักๆพี่น้อง แตกสองงวดซ้อน รุดเมื่อวานรุดวันที่สิบแปดเนาะ ก่อนผลวันหกศูนย์กับเก้าสองแตกตรงๆวันที่ยี่สิบมืออื่นเอาอีกพี่น้อง ได้ทั้งสามตัวสี่ตัวแล้วบัดแตกหลาย แตกลักล้านนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดรวย จัดหนักเลยลักล้านพี่น้อง เขามาจัดมาสรรมาหากันเด้อมักกูได้จัดเลยคัดตัวได้กับผ่านไป เอาแต่ตัวหมัก จัดตัวหมักเนาะพี่น้องเนาะ จัดตัวหมัก เลขชุดนี้มี มีกลับเป็นบางคูเด้อพี่น้องหรือสิกลับหมดก็ได้พี่น้องหรือว่ากลับปล่อยมือเลยก็ได้แล้วแต่พี่น้องสิเอาเด้อจัดเอา เลขชุดนี้หกคูเนี่ย มีกลับอยู่เป็นบางคู ที่บอกตัวกลับไปบ่นอ ยันพี่น้องบอกกลับบอกตัวกลับไปเนาะ ของวันศุกร์บอกตัวกลับไปก่อน เก้าหก เก้าหกหกเก้ามีกลับเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่น แล้วก็ แปดสี่ สี่แปดมีกลับ ห้าเจ็ดเจ็ดหามีกลับมีกลับสามคู่พี่น้อง กับสามคู่ กับสามคู่ จำได้บ่ นี่คู่กลับ ขีดหัวไปจังน้อยนะพี่น้องเนาะ คู่กลับเดี๋ยวนี้นะ บิ๊กไว้นี้อ่า อันนี้กลับ อันหนึ่งเจ็ดหาหาเจ็ดนะแม่นบ่แม่นบ่กลับ เจ็ดห้า หาเจ็ดนี่ สุดกลับเลยพี่น้องได้นี่เด้อคูณไว้นี่ กลับอยู่สามคู่ สุดนั้นกับปล่อยมือเด้อพี่น้องเด้อกับสามคู่สามคู่ปล่อย เอาพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ คือว่าทบทวนให้เบิ่งอีกเทีนึงคือ เลขเคียงเลขตั้งหลักเลขวินก็มี ของวันที่ยี่สิบตุลาที่ฮอดมืออื่นนี่ล่ะพี่น้อง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสเตตยาวเลยพี่น้อง จับคู่หาเก้าเป็นตัวร่อง เจ็ดหาเป็นตัวร่องกลับนำเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดแปดเป็นตัวร่องบ่กลับ แปดห้าเป็นตัวร่องบ่กลับ แปดห้าเป็นตัวร่องบ่กลับ หกเก้าเป็นตัวเด่นตัวเน้นล้านกลับพี่น้อง กลับหกเก้ากลับเก้าหกนำ แปดสี่เป็นตัวร่องกลับนำพี่น้อง แล้วก็สามตัวก็มี สี่หกเก้าห้าหกเก้าแปดหกเก้าฟันหกเก้าเลยพี่น้องเนาะ ฟัน คักๆเลยหกเก้า สี่ตัวก็มีถ้ามากก็รวยล้านพี่น้องเนาะ เจ็ดสี่หกเก้าเจ็ดห้าหกเก้า เจ็ดแปดหกเก้าเอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง มักตัวใดจัดคัดตัวใดผ่าน ให้พี่น้อง เอฟ ซี จูคูทุกคนมืออื่นรวยๆกัน ของของปูกะ ยึดคำว่าแตกตั้งแต่ ได้เขาวิ่นยมืออื่นแตกพี่น้องมืออื่นแตก มืออื่นแตกล้านพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูทุกคนผู้ติดตามลำลำรวยๆกันสุขูทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ให้เฮงๆปังๆกันสุขูทุกคน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี